กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะมาสรุปแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ฮานอยชุด 1 เม็ดเดียวของแอดมินนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่0นะคะ สำหรับสายวิ่งก็จะมี 3 5 7 0 นะคะ สายวิ่งของเรานะคะก็มาอยู่นะคะ 37 นะคะ 37 55 นะคะ 37 นะคะ คู่นี้นะคะ 37 เรียงกันเลยเนาะ 55 นะคะ 0 ก็มานะคะ เด่น 0 แอดมินให้รูด 2 นะคะ แนวทางเข้านะคะก็จะเป็นนอยพิเศษเนาะนอยพิเศษ 20 นะคะ ก็มาตัวเน้นนะคะพี่น้องจ๋ามาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ แล้วก็จะเป็น 12 นะคะ 21 นะคะ ก็เข้าตัวเน้นเข้าตัวชอบเนาะมาตัวกลับก็เราเน้นให้นะคะ นี่นะคะ ผลสรุปของเมื่อวานนะคะแอดมินไม่ได้เขียนเนาะ ให้ดูนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า เพราะว่าแอดมินเขียนไว้แล้วนะคะ ฮานอยนะคะ ชุด 1 เม็ดเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ สายวิ่งของเรานะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ ก็จะมีนะคะ มี 9 มี 4 มี 6 มี 5 นะคะ แอดมินก็จะให้เด่นไปที่ 8 นะคะ เราก็มารูด 8 กันนะคะ ก็จะมีนะคะ 80 81 82 83 84 นะคะ 85 86 87 88 89 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 89 83 นะคะ 85 80 81 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ใครยังไม่ได้แอดไลน์ ID น้องสาวโซ่นะคะ แอดได้นะคะ พิมพ์คำว่า K นะคะ KH นะคะ ANTONG นะคะ 170507 นะคะ พี่น้องจ๋า หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า